ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับช่องมาวิน Channel ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ นำรูปปั้นนะครับของแม่ตะเคียนสร้อยมณีซึ่งเป็นรูปปั้นองค์ใหม่จาก เอฟ ซี ทางประเทศเบลเยียมท่านได้ซื้อมามอบถวายให้กับเจ้าแม่ตะเคียน สร้อยมณีนะครับ วันนี้ก็มากับทีมงานชุดใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มบามาหนุ่มบามาพอดี
ปวดเยี่ยวปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว
บ่ว่าบ่ได้เจ้าสิไปเหี่ยวว่าได้ครับ
อ่ะ ไปสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับนี่ครับสวัสดีครับหนุ่มอามครับ
วันนี้วันนี้อ่ะวันนี้สวัสดีครับผมมาวิน
เออ
โอ้ยไม่ได้เขาช่องมาวินโดนเลยนี่
บ่พอหนาเพิ่นโดนหรอ
โดนแล้ว
เออเป็นจังไดหุ่นดีขึ้นกว่าเก่าต้น
ฮะ บ่พุ่งยุ่ยก็เขา
ไปยังขึ้นเดี๋ยวนี้อันเพิ่นเดินทางไกลดูเนาะครับ
ฮะ ช่วงนี้เดินทางบ่อยแล้วก็ไปกรุงเทพจังหวัดเลยเพชรบูรณ์
ลงกรุงเทพจังหวัดเลย เออ เออ
แต่ว่าทางเนี้ยก็ให้ทางเนี้ยรับผิดชอบ
ครับ
มาดูแลทั้งสร้อยมณีทั้งปู่พญาเต่า
ครับ
ผมไม่ได้ถ่าย สร้อยมณีปู่พญาเต่าเพราะอะไรให้เพิ่นทายกัน
อืม
เพราะว่ายังดีถ้าคอยทายจะกับว่าพูดนั่นเบื้องเน่นเบื้องนี่ให้เบื้องทางนี่เป็นช็อตๆไป
ครับ เออ
มันก็ดีเบื้องเป็นหลายๆหมองแม่วิน
ครับ
เออนะครับมันจะได้แยกใหญ่กันทายหมองดีๆ
อืม
นะมันจะได้บ่สับสนตัวเลขนะ
เอ้า นั่นพอดีเจ้าของรูปปั้นเพิ่นมาเดินทางมาจากประเทศเบลเยียม
เออ วันนี้ก็ผมก็จะถ่ายเป็นคลิป ให้ดูในเล็กน้อย
ฮะ
นะครับผมเนาะเดินทางมาจากเบลเยียมแม่สมบูรณ์หรือ
เดิน เอ่อแม่นก
แม่นก อ่าเป็นชื่อประมาณนี้
ครับ
เนาะ
ครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ เพื่อนเพื่อนวันนี้เราไม่ได้ขอนะ
อืม
แต่เพื่อนจะขอเอง
ใช่ครับ
คือเพื่อนจะขอทีอีหยังกันแล้วนะเพื่อน
นี่แหละแต่เพิ่น
บ่ได้เป็นเยกจุบยังกันแล้วนะเพื่อน
ใช่
เพื่อนขอเพราะว่าเขากะเขาก็ขอมามามาแล้วจังซี่นะ
ฮะ ครับ แล้วก็สิอัปเดตให้ เอฟซี
อืม
ได้เบิ่งได้เห็นนำกัน
แม่นบ่แม่นแม่นอาจจะเป็น ดวงเพิ่นเด้
อืม
หาเฮาทางสิเป็นบุญบุญบารมีเสริมดวงเพิ่นไป
อ่า ครับได้ยินเสียงแล้วครับไปเดี๋ยวไปพอ
นะครับอ่า
เอฟ ซี
โอเคครับ
คุณคุณนกแล้วก็เพิ่นมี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 เพื่อนมานำนะครับสองสามคนกับลูกชายนะครับ
ครับ ครับผม โอเคครับโอเคครับครับ
ครับครับ
ไปเลยครับผมไปไป
ครับนะครับนี่ เดินเดินทางมาสักไกลเลยนะครับนี่ <laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือลูกชายของ อ่าพี่นกนะครับพี่นกที่เดินทางมาจาก ประเทศเบลเยียมที่ได้นำรูปปั้นนะครับมาถวายกับเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีตั้งแต่รูปปั้นองค์แรกเลยนะครับแล้วก็มารูปปั้นองค์ที่สองอยู่ตรงโน้นนะครับ แล้วก็นี่ คือทีมงานนะครับ ทีมงานที่จะ มาช่วยนะครับ
แล้วก็ มานัดเจอกันที่ แม่
จับช่วย ทำ
ตะเคียนสมณีอันนี้ทะเบียนรถ
โดยการหลายๆอย่างหลายแนวแหละครับท่านผู้ชม
คุณแม่ ปูนแม่นกนะครับผมนะ
นะครับ
อ่าวันนี้ซึ่งได้
นี่คือทะเบียนรถ
ถวาย นะครับ
นะครับ
ถวาย
ทะเบียนรถของคุณพี่นกนะครับห้าขอคอ สองหกสี่แปดนะครับ นี่ครับคือรูปปั้น เออ
เพื่อที่พูดสิโจมออกไปเราจังไปปู
เออกบเบิ่งซอยก็ได้กบเลย
ไปไปไป ฟังก็ได้
ป้าปูสวัสดีครับ สวัสดีครับป้าปู
สวัสดีค่ะ
อืมครับ นี่ครับป้า
ขนลุกมากเลยเนี่ยพ่อ
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เธอมาวิ่งเหมือน
เพื่อนชวน
พี่นกสวัสดีครับพี่นกครับสวัสดีครับนี่ครับ
องค์นี้
ตอนนี้เลยมัน
หน้าเหมือน
ถูกต้องถูกต้อง
ฝังเลยบ่หรือ
เหมือนเหมือน
เอาเอาให้ติดปูนเลยมันจะได้แน่นเออ
เดียวกัน
แม่นแม่น
ก็ถอดแบบเดียวกันเนาะ
ว่างว่างจังสี่
แค่จะพอเฮ็ดของผมบ่ให้คือกัน
ผม
แม่น
ร้านเดียวกัน
อ่านะครับ ไม่แน่ก็อาจจะปังเหมือนกันเนาะอาวินนะอ่า
ครับ
นะครับองค์ใหม่ครับผม
เบิ้งเบิ้ง เบิ้งทั้งแท่งทั้งแท่งระวังทั้งแท่งน้ำเด้อเออจับผ่าซอยกัน
ไปถามเขาว่าตรงไหนเขาก็รู้จักกับคนแถวนี้
อ่า
เขาบ่ฮู้ยายบอกว่าบ่ฮู้
ถ้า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 เป็นส่วนใหญ่เนาะคนแถวนี้เขาจะไม่สนใจครับ
ใช่ใช่
เขาจะไม่ค่อยสนใจสนใจเป็นเป็นบางกลุ่มเป็นบางเป็นบางบ้าน
แต่พ่อใหญ่นั้นกวักมือไปทางพูนเรียบคลองไปเพิ่นว่า
อืม
ครับผม
ก็เลยมาไป
เพราะส่วนใหญ่คนแถวบ้านเขาจะไม่ค่อยรู้กันแต่
ยายเขาไม่รู้
ส่วนใหญ่เขาจะรู้คนข้างนอกกัน ครับผมรู้คนแถวข้างนอกกันครับ
ไอ้ยายขี่รถมา
อืม
บ่ฮู้ตรงสะพานบอกบ่ฮู้เขาบอก สวยนะเนี่ย
นะครับอ่านะครับ
สวยสวยมากเลยครับ
สวยนะ
ครับ
หน้า
เพราะว่าหุ่น
หน้าอ่อนหน้าหวานน้ำ
หุ่นบล็อกเดียวกันกับแม่วันมณี
ใช่
บล็อกเดียวกัน
แล้วอีกองค์อยู่ไหนอ่ะฝั่งนู้นเหรอ
ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นครับแม่วันมณีครับ
ต้องไปอีกไหม
ไปครับ
ไปครับผม
อยู่อยู่คลองติดคลองเหมือนกันครับ
เมื่อกี้ไปนู่นข้ามคลองที่มีน้ำไหลทางใหญ่ๆนะ
อ๋อครับ ระระวังระวังข้างบนน้ำเด้อน้ำระวังหัวข้างบนเออ เออ เออ
ครับแต่เป็นต้องผมเป็นอีกามากมากเลย อีกา จริงจริง อีกาเหมือนแม่สร้อยมณีแม่มันมณีเหมือนกันเลยอีกามัน
เดี๋ยวนะครับ
โอ้ยมาเบิดเราบอกเนี่ยค่ะไม่สองจุด
ถ้าเป็นชุดเรียนกินอาจจะต้อง เออนั่นก่อน เดี๋ยวเรา
มันไม่ไม่หวยไม่หวย
มีมีหอดผมมีหอด
แต่ว่าเอาเอาชุดมาถวายเพิ่นนั่น
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
มันมันถึงนี่
อันนั้นนะผม นี่ตัวนี้ก็เป็นเขียด
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
เขียดตัวนี้
ตะปาด
เขียดเขียดที่หน้าหน่อย
เขียดตะปาด
เขียดเขียดน้ำปลาว่ะ
ตะปาด
อยู่
เขียว
เขียวอุ้ยโง่สีเหลือง
เหลืองว่ะถ้าเป็นสีเขียวล่ะ
เขียวไม่รู้เขียดอะไรน่ะ
ถามต้องถามต้องเราจะรู้ต้องถามเขาเขียดอะไร
เขียดแค่นั้นหน่อย
เขียดอยู่หน้าหน่อย
เขียดที่หน้า
แค่นั้นหน่อย อันนี้เขียดตื้อๆอันนี้เขียดตะปาดตัวใหญ่
เออ
โอ้ยกล้วยคืองามแท้ เออกล้วยเหลือง
มาไหว
ตอนนี้ทีมงานกำลังเตรียม นะครับของเซ่นไหว้กับเจ้าแม่ นะครับให้กับเจ้าแม่ตอนนี้ทั้ง พี่นกนะครับหรือคุณพี่สมบูรณ์ก็กำลัง อ่ากำลังเตรียมของเนาะน้องบามนี่นี่ทีมงาน
แม่นแม่นครับ
คนละหมากลักใหม่โอ้พี่นกก็สื่อมาหลายเลย
แม่นไหมครับ
นะครับมาถวายกับเจ้าแม่ตะเคียน นี่ เอฟ ซี จมหาไอไอ พี่ปุ๊พี่ปุ๊พนะนี่แหละอืมครับ
สวัสดี
วันนี้วันเสาร์
ครับสวัสดีครับ
ผมวันนี้วันเสาร์พอดีหัวตะวางแต่แต่ออกพรรษา
เออ
จับกล่องมาดิ
เทาปานนี่ล่ะ
ครับผม
วันนี้วันเสาร์
ยากหลาย
นั่น
พอดี
เออ
จับกล่องมาดิ
ไล่สด
จับกล่องบ่
รับกล่อง
จับไห้กล่อง
รับไปใส่
เออ ถือกล้องให้น้องบาม
ถือกล่องให้
จับอ๋อจับ
เออ เออ
นี่มาจับกล่องบ่กลับ
เออ
กันนะ
ครับ จับกล้องมา
เออ
บ่มันมันมันบ่ทันหมด
เออ น้องบามพอดีถือกล้องให้น้องน้ำนะครับน้องน้ำก็ข้าไปเตรียมของเซ่นไหว้ให้ครับเจ้าแม่ตะเคียนเพิ่นเอาเบ้าเขียดเจ้าเจ้า
สวัสดีครับ
ว่าไปซอยที่งานครับเบ้าเขียด
เดี๋ยวผมช่วยนะครับ
คือว่าไปได้เมียอยู่ทางจังหวัดเลย
ว่าได้ได้แล้ว
ฮะ
ได้ ได้เลยได้
เออ
ได้เสียเลย
อืมนะครับ
เช้านี่ผู้สาวมาเช้าๆนี่ล่ะ
เออ
โอ้
โอ้สาวตองมาหาบ่
เดี๋ยวมีแฟนอยู่คน
มันมีผู้สาวอยู่ทัวแต่เบ้าเขียดเนี่ย
เราเกียบจับสารแล้ว
นี่ก็ช่างกบนะครับช่างกบ คนซื้อกบเนี่ยมักเป็นสร้างเนาะครับนี่ก็สร้างกบเพื่อน
สร้างสร้างทุกประเภทเลย
สร้างประจำทีมงานนะครับมีมีอยู่สร้างกบอยู่สองคนประจำทีมงานเทิงนุ่มบามเทิงช่องมาวินบ้าวแพ็กน้องน้ำ อีกกบคนหนึ่งก็เป็นกบของเบ้าเขียดนะครับเป็นไอ้เป็นไอ้ของ
เขียดนาหน่อย
เออ ครับ
นาหน่อย
ครับ ก็มาช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือเพราะว่าถือว่ามื้อนี้เป็นการเซ่นไหว้ฮะไม่ยัง
โอ้ยตุ้มหูตก
โอ้ยตกใจ
เอ้า
ล่มล่มล่ม
เอาคืนเอาคืน
ยังดอก
ตกใจหมด
ประมาณ
ผมพาผัวไป
มีบ่บ่เนี่ย
ไป
ไฟล่นก่อน เพราะว่าคนที่จะห่อนติดอยู่
อืม
เรื่องใหญ่ช่วงหลับว่าตุ้มหูลง
มีเลขว่าอยู่ตุ่มหู
นะมีบอก
เออ
ต้นใหญ่สวยมากเลยเนาะ เอามาจากตรงไหนเนี่ย พ่อ ขึ้นมาจากน้ำ
โอ้ต้นมันขึ้นมาจากห้วยเขาเรียกห้วยหินลาดครับ ห้วยหินลาด
โอบโอบกี่คนนี่
ประมาณสองคนได้ครับผม
ลองโอบที่เรา
เราก็จะอบหุ้มนะ
โอ้ไม่หุ้ม
แปลไปโอบไปหุ้ม โอบไม่หุ้มแปลว่าอะไร
อบอบ
โอบไม่รอบไม่รอบ
รอบ
ครับ
ผมไปถึงกัน
ออกไม่ถึงกัน
สองคน
เออ
เหมือนกัน
ต้องแป้งมาทาหรือเปล่านี่พ่อ
แบบอันใหญ่มาก
ต้องทาแป้งมัน
ต้องรูปแป้งเลข
แป้งมาบอกพ่อ
แป้งมาอยู่ครับ
เอาแป้งมาทาเนี่ย
ไอ้
จะปาดน้อยไปเอาแป้งมา
ปลาต้อยแป้งแป้งเข้าอยู่ทั้งรถบ่ เห็นปะ
ก็มีเฮ็ดหยัง
อ๋อไอ้ป้าปูคนที่รูปแป้ง
ว่าแม่ปุ่นเด้
เนี่ยได้
อ๋อ
เออ
ซ้ำเนี่ยใหญ่อยู่
แล้วค่ะ
ใหญ่อยู่แต่ว่า
อืม
ถ้าบ่แตก
มันสิมาเมื่อแลง
ไปเอา
บ่ได้บ่ได้ เอาเพื่อนเอา
ที่เมื่อกี้บอกว่าช่างผมบอกว่าตุ้มหูหล่นแต่ว่าไม่เป็นไรมันลมอาจจะเป็นลม
ไม่ลมเมื่อกี้เอายกลุกลงกับลม
เออ
อ้ามอ้ามครับ
เมื่อกี้ยกลงก็ลม
มีมี number บ่ number บ่สร้างกบอยู่ตุ่มหูมี number บ่มีเลขบ่
มีเด็กว่า
เอามาอย่าง
เลขอีหยังเบิ้งให้ดีนะ
เออ ว่าเจ้าก็ใส่แว่นตาดำซะมาสิเห็น
บ่มีครับ
บ่
บ่มีมีแตะเพชรมีแตะพลอยครับ
เออ โอ
เอาเนี่ยได้แล้วได้เพชรได้พลอยเนี่ยแหละ
้ ได้เพชรได้พลอยละ
ครับ
เพชร
ได้ทั้ง
มีแตะเพชรแตะ
นะครับ
เงินนำ
พลอยกับทองครับ
ทุกคนนะ
อืม
ทำเป็นคลิปๆไปเพราะว่าเดี๋ยวก็คือคลิปส่วนแม่สร้อยมณีคือส่วนแม่สร้อยมณีนะครับคลิปแม่วันมณีก็แม่วันมณีนะครับผมนะก็คือแม่นกเนี่ยทั้งแม่แม่สมบูรณ์เนาะ
ทองเออโอเค
ก็ได้มาถวายทั้งสองที่นะครับอ่า
ตอนนี้นะครับ พี่ปูกับ อ่าป้าปูกับพี่นกลูกชายที่เดินทางมาจาก อ่าเบลเยียมนะครับ ก็กำลังจุดธูป เซ่นไหว้นะครับผลไม้รากไม้หลายสิ่งหลายอย่างนะครับทั้งดอกไม้ อ่าทั้งรูปปั้นนะครับ
ศาสตร์ก็มีเด้อยู่เทิงรถ
เดี๋ยวศาสตร์มาให้
อย่าลืมไปเอาศาสตร์ขึ้นมา
กบเอาเอาศาสตร์ที่หันมาเนี่ย เห็นว่าศาสตร์กบ เอามาทั้งสองผืนเลย เอาเก้าอี้บ่ นั่งเก้าอี้ก็ได้ เออ เก้าอี้ผมเตรียมมาให้อยื่น อธิษฐานได้ครับเพราะว่าแม่เพิ่นยืนสูงอยู่ดอก เพราะว่ากลัวจะปวดขา
ได้
เดี๋ยวก่อน
อธิษฐาน
อธิษฐาน
แล้ว
มาหาเจ้าแม่สร้อยมณีก็ได้นำ
ขนลุกอีกแล้ว
หุ่นมาถวาย
ขนลุกทุกทีเลย
อ่า เพื่อเป็น ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเฮาด้วยความที่เพิ่นว่าอ่า
ขนลุก
เจ้าแม่เอาเจ้าแม่คือ
ขนลุกนี่ดูดิ
กระพริบ อ่ะ
พริบตาบ่
แม่น สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้มื้อนี้ผู้ข้าบ่ได้ความได้กายเออมาขอโชคขอลาภขอสิ่งดีๆขอให้เจ้าแม่จงปกปักรักษา
องค์เพิ่น ใหม่ใหม่เอาลงบ่
นี่ก็ลุกมาขึ้นจะไป
อุ้ยนางของอยู่
เก็บได้ดีบอก
เสียบเลยก็ได้
หลังจากที่ไหว้นะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวก็จะได้ไปที่อีกคลิปนึงนะครับที่แม่วันมณีต่อนะครับผม
โอเค แต่คืออันนี้คือหวานคือค่ะ
นะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ก็นะครับประมาณนี้นะครับ เพราะว่า คุณพี่ พี่นกนะครับ แล้วก็ ทีมงานได้ เซ่นไหว้ผลไม้ สิ่งของต่างๆให้กับ เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีแล้วก็ ถวายหุ่น หุ่นที่ สวยงามมากเลยนะครับ ให้กับเจ้าแม่ท่าน ก็ถือว่า รุ่ล่วงไปด้วยดีนะครับ แต่ไม่ได้ขอโชคลาภนะครับ พี่นกบอกว่าคืนนี้ถึงจะมานะครับ คืนนี้ถึงจะมาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนะครับ คืนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้กราบลาเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีไปแล้วนะครับ ก็จะพา พี่นกแล้วก็ทีมงานนะครับ ไปที่เจ้าแม่ตะเคียนวันมณีนะครับ เพื่อไป เซ่นไหว้ เจ้าแม่ตะเคียนวันมณี
เดินหน้า
นะครับ ก็จะลงเป็นคนละคลิปนะครับ
ใช่ใช่
สำหรับคลิปนี้ ก็
ตอนเย็น
แค่นี้ก่อนนะครับ
กำลังไปกำลังไป
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ค่อยพบกันคลิปหน้าทีหน้านะครับ ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
จอด รถแล้ว